พูดถึงน้องๆปี สองพันยี่สิบสี่ หรอ อุ้มว่า คือในแต่ละปีอ่ะของคนมงแต่ละปีมันก็จะแตกต่างกันออกไป ก็ อุ้มว่านะ อย่า อย่าเอาตัวเองไปมัวแต่แบบเทียบกับใครว่าเฮ้ยเขาแบบมามากเลยอ่ะ คนนี้เขาแบบหูชื่อเสียงสุดๆเลย แต่เราแบบไม่มีอะไรเลยอ่ะ อย่าเพิ่งไปกลัวตรงนั้น อย่าเพิ่งไปสนใจว่า เราต้องไม่มีแน่ๆเลยอ่ะ เพราะถ้าเกิดเราไปมัวแต่แบบโฟกัสกับอีกคนคนหนึ่งเราเอาตัวของเราไป คอยสู้กับอีกคนหนึ่งอยู่อ่ะ มันจะทำให้เราบางทีเราสูญเสียความเป็นตัวเองไปเลยนะ แน่นอนแหละโอเค เรามองเขาได้ เราเราแบบเฮ้ยมันสร้างแรงบันดาลใจได้ แต่ว่าต้องไม่ คอยไปโฟกัส แต่ตัวของเขาตัวของอีกคนหนึ่ง มันอาจจะมันอาจจะทำให้เราอะพยายามที่จะเป็นคนอีกคนมากหนึ่งมากเกินไปจนเราแบบ กลายเป็นอะไรก็ไม่รู้ เคยเคยเป็นอย่างนั้นเหมือนกัน เคยเป็นอย่างนั้น แต่ดึงตัวเองกลับมา ตอนเพราะว่าตอนที่อุ้มกลับมาประกวด มันเหมือนอุ้มเริ่มใหม่ คือแน่นอนอุ้มอุ้มมีฐานฐานคนที่รู้จัก นั่นก็คือแบบแม่แม่กระเทยหรือกลุ่มนางงามเขาก็จะเฮ้ยโอเค อุ้มเคยเป็นนางงาม เคยมีคนรู้จักมาแล้ว เคยผ่านเวทีการประกวดทั้งไทย แล้วก็ต่างประเทศเวที international มาแล้ว ใช่ค่ะ มันมีคนรู้จักในกลุ่มนั้น แต่มิสแกรนด์ปีตั้งแต่ปีพี่ฟ้าปีที่แล้ว จนมาถึงปีนี้มันเหมือน ฐานแฟนคลับ คนที่มาติดตามเวทีมิสแกรนด์เป็นกลุ่มฐานแฟนคลับใหม่ หลายๆคนอ่ะ ตอนที่อุ้มประกวดเขาก็ไม่ได้รู้จักเลยนะคะ ว่าอุ้มเป็นใคร อุ้มประกวดตอนที่อุ้มมงชุมพรเสร็จ อุ้มยอดฟอลมีอยู่สี่หมื่นซึ่งอันนั้นอ่ะอุ้มสะเป็นยอดฟอลที่อุ้มสะสมมาตั้งแต่ เล่น ไอ จี ครั้งแรก ตั้งแต่มงตั้งแต่สองพันสิบเจ็ดอ่ะ ขยับมาถึงสี่หมื่น เราก็แบบเอาแล้วทำไงดี กูร้องเพลงก็ไม่ได้เพราะ ก็ทำพริตตี้ก็ ก็ทำงานก็ใช้ชีวิตของเราไปถ่ายแบบถ่ายอะไร แต่ตัวเองไม่ได้ mass ไม่ได้มีคนรู้จักในวงกว้าง ประกวดเสร็จแล้วมงชุมพรแล้ว ตอนนั้นก็แบบเฮ้ยเราก็มงต่อจากน้องชาเลยนะ แต่ก็ไม่ได้มีใครรู้จักขนาดนั้น ก็เดินเดินไปบางทีก็แบบ ว่าไม่ได้มีใครรู้จักไม่ได้อะไรเลย แต่ถามว่าหน่อยไหมไม่ได้หน่อย ก็ไม่ได้หน่อยก็แบบอุ้ยไม่เป็นไร ก็ ชื่ออุ้มนะคะ ชื่ออุ้มนะคะ เออ มามิสแกรนด์ชุมพรค่ะ เอาจริงๆมันมันควรที่ มันเอาจริงๆมันควรที่จะหน่อยปะเอ้ยเราเราก็ถือว่าเป็น top ห้าเลยนะรองอันดับสาม Miss Grand Thailand สองพันสิบเจ็ดเลยนะ แต่หลายๆคนเขารู้จักคนอื่นมากมากกว่าอุ้มอีกบางคนเขารู้จักเทียเทียเป็น The Face เทียอยู่ทีมภูเก็ต เขารู้จักเทียมากกว่าเขารู้จักพี่เชยเอม เขารู้จักไผ่หลิว ไผ่หลิวขาวโอ้โหไผ่หลิวแบบออร่ามากลูกครึ่งเขารู้จักพี่เชอเอมโอ้โหเป็นสาย speed ที่แบบเก่งเก่งเหลือเกินเขารู้จักใครเขารู้จักมีนา เต้นลีลาดได้ เออแปลกใหม่มีรอยสัก เป็นเป็น type ใหม่ที่คนแบบว้าว เขารู้จักใครกันอีกพี่พิมพ์ พี่พิมพ์สงครามนางงามมีผลงานประจักษ์ เป็นนักธุรกิจรวยการศึกษาดีแล้วเราเราไม่ได้เป็นอะไรเลยตอนนั้นก็คือแบบ ก็ใช่เราเราเคยเป็นนางงามมามาก็จริงแต่ เราเหมือนแบบเป็นเป็นโนวันเลยอะเราก็แค่แบบเหมือนแค่ต้องมาเริ่มใหม่ ตอนนั้นอะกดดันตัวเองมากกดดันกดดันกดดันเพราะพี่ปอนเขาก็อยากให้เราแบบ active ตัวเองอยากให้คนหลายๆคนรู้จักอยากให้ตัวของเรา mass แล้วเราแบบแล้วเราทำยังไง ก็เหมือนกับที่อุ้มบอกกับแฟนคลับมาตลอดว่า แล้วจะทำยังไงให้คนมาชอบ เราไม่ได้มีอะไรที่คนควรจะมาชอบเลย คืออะไรหรอ เสน่ห์ของตัวเราคืออะไรก็ก็ไม่ได้รู้จักก็ไม่ได้อะไรแต่พอเราได้รับความกดดันกดดันกดดันมาหลายๆทาง ทั้งของกลุ่มนางงามที่บอกว่ามายังไงก็ top เจ็ดสิบเจ็ด หน้าเก่า จะเอาไปทำอะไรได้ต่อ นั่นนี่เราก็อ่ะก็เครียดอยู่พักหนึ่งเสร็จแล้วก็เอาออกไปก็แบบเออก็ช่างแม่งมัน ก็จอยละกัน ไม่รู้จักก็ไม่รู้จักไม่เป็นไรช่วยกดตะกร้าด้วยนะคะทุกคนวันนี้วันนี้ตอนนี้เลยก็จะได้พูดต่อก็คือ พอพอมันหลุดเลิกสนใจตรงนั้นได้อืม ก็ก็ไม่ต้องสนใจก็ไม่สนใจเลยก็ เลยสนุกของเราไปวันวันหนึ่งก็สนุกกับไอซ์ ด่ากันอะไรกันบ้างเต้นบ้างตลกบ้าๆบอๆตอนแรกช่วงแรกก็เขินก็อายแต่ก็ก็ทำทำไปอะไรอย่างเงี้ยก็สนุกดีก็ได้ทำอะไรใหม่ๆ เสร็จแล้วก็เหมือนพอมีคนได้รู้จักเราคนนึง เหมือนเขาก็เริ่มเริ่มรู้จักเรามากขึ้นมากขึ้นมากขึ้น จากที่แฟนคลับมีเข้าใจเขาว่ามีแฟนคลับมาหา วันหนึ่งมันมีเท่านี้พออีกพอเก็บตัวอีกวันหนึ่งมันเพิ่มมาเป็นอย่างเงี้ยพออีกวันหนึ่งมันเพิ่มมาเป็นอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยเราแบบ ชอบอะไรแล้วเราชอบอะไรเรา เขาจะบอกว่าชอบที่เราเป็นเราเออถ้าอย่างนั้นเราก็แบบก็เป็นอย่างนี้ละกัน มันก็เลยทำให้เรารู้ว่าเราถ้าเรามัวแต่เอาตัวของเราเองอะ ไป ฉันจะต้องดีกว่าเธอคอยดูเธอแฟนฉันจะทำให้ได้มากกว่าเธอคอยดูฉันจะเดินให้ดีกว่าเธอคอยดู สุดท้ายเราไปโฟกัสแต่เขาเราลืมโฟกัสตัวเอง ทุกคนช่วยกดน้ำหอมด้วยนะคะ วันนี้เร็วคนละออเดอร์ กดและจ่ายด้วยนะ สั่งน้ำหอมแล้วนะ ขอบคุณค่ะ นั่นแหละ มันก็เลยทำให้เรามีความสุขในแต่ละวันแต่ละวัน พอมัน พอเรามีความสุขมันก็เลยทำให้ทุกอย่างมันออกมาดูดี มันมันดีไง เหมือนที่อุ้มออกไปตอบคำถามไม่ได้เครียดเลย ไม่ได้คิดอะไรเลยด้วยซ้ำ กลับมาขายของขายแล้ว <laughs> ช่วยกันกดด้วย คนละตะกร้า <laughs> ชอบท่าหมุนมากครับ <laughs> ขอบคุณครับ เริ่มชอบพี่อุ้มจากเทคการแต่งตัว เออ แล้วก็น่าจะมีมีแฟนคลับสาวๆที่มาจากแบบติดตามอุ้มจากเรื่องของการแต่งตัวด้วย เพราะอุ้มชอบแต่งตัว ถ้าติดตามกันตั้งแต่แรกคือเป็นคนที่โหแต่งมาเยอะมาก หวาน วาย ทู เค ชิค เปรี้ยวโป๊ street boy มีหมดอะนะคะ เบฟมีน <laughs> ชอบอุ้มจากเพลงคะแนนเต็มหนึ่งร้อย ขอบคุณค่ะ เจ้าแม่แฟชั่น ชอบมากๆ ชอบแต่งตัว ชอบแต่งตัว ชอบแบบในหัวมันชอบคิดไงว่าแบบ นี่ใส่ดีวะ มีกางเกงตัวนี้อยู่ ถ้าเอากางเกงตัวนี้มาใส่กับเสื้อตัวนี้ยังดีแน่เลยอะ ใส่กางเกงตัวนี้เสื้อตัวนี้ ใส่แว่นนี้ดีปะเออ เออ ใส่แว่นนี้ดี ชอบคิดแบบเนี้ย <laughs> เก่งขึ้นมากๆเลย ขอบคุณค่ะ